คุณรู้ไหมว่าที่บ้านหรือที่ทำงานของคุณภาพที่คุณจะขาดไม่ได้เลยถ้าคุณต้องการขาขายบ้านคุณจะขาดไม่ได้เด็ดขาดคุณไปสำรวจค่ะถ้าบ้านคุณขาดไปหามาถ้าคุณไม่มีตังคุณเอาจากมือถือแล้วไปปริ้นออกมาค่ะไม่เกินสิบบาทฟังนะคะทุกอย่างต้องใช้เงินให้หน้อยใช้สมองให้เยอะ เข้าใจนะคะเงินใช้ให้น้อยใช้สมองให้เยอะแล้วมันจะก่อกเกิดเงินมหาศาลสิ่งนั้นก็คือม้าแปดตัวค่ะทุกคนฟังให้ดีถ้าวันนี้คุณเลือกแล้วที่คุณจะค้าขายเลือกที่จะเป็นแม่ค้าเลือกที่จะทำการค้าทุกคนต้องมีม้าแปดตัวไม่ใช่มา้าฮิเป็นๆน,นะคะรูปภาพหม้าค่ะหรือรูปปั้นหม้าค่ะแปดตัว ทุกคนฟังให้ดีนะคะม้าแปดตัวใครทําธุรกิจออนไลน์ใครทําธุรกิจค้าขายใครที่ซื้อมาขายไปต้องมีมา้าเพราะทุกคนฟังให้ดีม้าเนี่ยจะเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการสําเร็จเรื่องค้าขายร้อยเปอร์เซ็นเลยคนจีนค้าขายไม่มีไม่มีที่ไหนน้อยมากทุกคนครูแทบไม่เห็นเลยนะที่จะไม่มีเขาจะมีม้าแปดตัวม้าแปดตัวค่ะ ทุกคนเขามองว่าเป็นการที่แบบทําธุรกิจแบบอินฟินิตี้รวยไม่มีที่หยุดทุกคนม้ามันจะถูกควบโดยเรานะคะในในความเป็นจริงนะคะม้าเนี่ยจะถูกควบคุมโดยเราเราค้าขายแสดงว่าเราอยากมีกําไรเราจะทําไม่หยุดแต่เราจะทําแบบไม่เหนื่อยเพราะมีม้าช่วยเห็นไหมถ้าเราวิ่งเองเราเหนื่อยแต่ถ้าเรามีม้าแล้วเราควบมา้าเราจะไม่เหนื่อยมาก แต่ม้าจะทําให้เราไปถึงเส้นชัยไวจะทําให้เรารวยอินฟินิตี้เพราะฉะนั้นค่ะฟังดีๆนะแต่ถ้าสําหรับบ้านใครที่ต้องการให้สมมุตินะอุ๊ยอยากได้เรื่องของสุขภาพเรื่องของความรักต้องใช้ม้าสามตัวนะคะคู่ค้ามีม้าแปดตัวกับม้าสามตัวได้ไหมไม่ได้คู่ค้าบ้านหนูมีมีม้าแปดตัวมีสามภาพไม่ได้แต่สามเท่าไหร่ทุกคนไม่ได้ มาเกินเหนื่อยไม่รวยทําไงก็ไม่รวยเหนื่อยอย่างเดียวเหนื่อยโคตรวันนี้ให้ไปสํารวจค่ะถ้าบ้านคุณบริษัทคุณหรือที่ไหนก็ตามมีม้าเกิน8ตัวเหนื่อยแต่ไม่สําเร็จถ้ามาบ้านคุณมีห้าตัวไม่ได้สามตัวได้ถ้าสามตัวบอกถึงความรักครอบครัวการขัดแย้งจะไม่มีจะนะคะมาสามตัวบอกถึงสุขภาพกับความรักใช่แล้วค่ะ ถ้าบ้านใครทะเลาะกันบ่อยลูกเกเลนะคะลูกแบบทะเลาะกับพ่อแม่พ่อแม่ชอบดูดาบนลูกหรือคุณชอบทะเลาะกับสามีพูดอะไรไม่ลงรอยกันมาเป็นเวลาช้านานขนาดคุ้ให้กาบสามีคุณก็ทําไม่ได้เพราะมันรู้สึกแบบว่าคุณจะรู้สึกแบบทําไมต้องหงอเขาทําไมต้องกราบเขาบ้าปแล้วกูเก่งกว่ามันอะไรแบบนี้ใครที่ยังมีจิตอคติแบบนี้ ไปซื้อหมาสามตัวไม่ใช่ม้าเป็นๆยี่ยีแบบนี้นะคะเป็นภาพของม้าค่ะมมาสามตัวจะบอกถึงความรักไม่เกินอันนี้บอกเลยนะไม่เกินหนึ่งปีภายในหนึ่งปีคุณเห็นผลแน่นอนทุกคนบ้านครูมีม้าตั้งแต่ครูย้ายเข้ามาอยู่เลยจริงม้าแปดตัวครวูเชื่อเรื่องนี้มาตั้งแต่ไหนไม่รู้นะไม่รู้ด้ว่าเป็นเรื่องหมูเพราะรู้จักเพื่อนเพื่อนที่เขาเป็นคนจีนเขาบอกว่า ถ้าเราอ่ะไม่ได้เป็นข้าราชการแต่เราเป็นแบบแม่ค้าพ่อค้ายังไงต้องมีมา้าบ้านต้องมีม้าแปดตัวครูอะจาได้แค่นี้แต่พอเริ่มที่จะมูเอ้จริงเว้ยเออเรามีม้าแปดตัวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะเออเดี๋ยวถ่ายไปลงเฟซให้ดูแต่อย่ามีเยอะนะคุ้คาหนูมีในห้องนอนแปดตัวหนูมีในห้องทํางานแปดตัวหนูมีในอันนี้แปดตัวไม่ได้ค่ะไม่ได้บ้านหนึ่งหลังต้องมีแค่ภาพเดียวแปดตัว คู่ค้ามี8ดตัวกับ3าตัวได้ไหมไม่ได้ถ้าจะเลือกเลือกอย่างหนึ่งนะคะเลือกการค้าเลือก8เลือกครอบครัวให้อบอุ่นให้สมานเนชันหรืออะไรก็ตามเลือกสนะคะอย่าเลือกทั้งสองอย่างหรือว่าบ้านหลังหนึ่งมี8บ้านหลังหนึ่งมี3ก็ได้อย่าให้อยู่ด้วยกันนะคะอ่ะอันนี้เอามาฝากนะคะเป็นเคล็ดลับที่เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เอาที่สบายใจเพราะทุกอย่างอย่างที่ครูบอกค่ะชาตินี้ทั้งชาติอาจจะมูไม่จบก็ได้นะคะ วิชาที่ครูมีอาจจะให้คุณไม่หมดก็ได้นะนึกอะไรขึ้นได้ครูจะมาบอกคิดอะไรได้ครูจะมาบอกเฮ้ยมันใช่นี่ว่าเฮ้ยมันจริงนี่ว่านะคะนึกขึ้นได้หรือเห็นหรือมันนิมิตหรือมันอะไรก็ตามก็จะเอามาบอกเอามาแบ่งปันนะคะแต่ว่าเชื่อ